เฉพาะวงโตโน่ของโตโน่เลย
ใช่ครับชื่อวงว่า
มีชื่อวงไหมฮะ
โตโน่ and the Dust ครับ
โตโน่ and the Dust
ครับซึ่ง
นะครับ
สักวันเดี๋ยวคงจะให้มันเหลือว่า The Dust แต่ว่าตอนนี้อยากให้คนได้รู้จักก่อน
โอเคนะฮะได้รู้จักโตโน่แล้วก็วงของโตโน่ด้วยถ้าพูดถึงวงเพลงร็อกนะฮะถ้ามีปัญหาปรึกษารุ่นน้องพี่คนหนึ่งคนนี้เก่งมาก
ครับ ใครพี่
ตอนนี้เขาเป็นหัวหน้าวงโซคูอยู่ครับผมทางด้านนี้
เดี๋ยวนะครับ ที่พี่ชาวบอกว่าตอนนี้เขายังเป็นหัวหน้าวงโซคูอยู่ครับผม
ครับผม
คือพรุ่งนี้มันไม่เป็นแล้วหรือไงครับ
ครับ ก็ตอนนี้เขาในวงเขากำลังโหวตกันอยู่ครับครับผม
อ๋อครับผมครับใครจะแตกแล้วครับ รักกันดีเพราะว่าอยู่มาจะเป็น10 ปีแล้วประสบการณ์เกี่ยวกับการอยู่กับคนหมู่มากสูง
และโตโน่ได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ยมีวิธีการที่จะทำให้เพื่อนๆในสมาชิกภายในวงเนี่ยได้สนิทสนมกันมีวิธีการไง
ก็แก้ผ้าซ้อมดนตรี
ครับครับ
เดี๋ยวนะครับว่าแก้ผ้าคือเหลืออะไรบ้างครับ
กางเกงในครับ
ยังเหลือลิงใช่ไหม
โอ้โห
ครับคือวันแรกที่ไปเจอกันเนี่ยคือเขาแบบโอ้ผมดีใจมากนะครับคือเหมือนกับได้ทำตามความฝัน
ครับ
แล้วพอมันเล่นด้วยกันเราก็เกรงเขาก็เกรง
เหมือนต่างคนต่างเกรงใจกัน
ใช่ครับก็เลยคิดว่าให้มันจะทำลายกำแพงตรงนี้ยังไง
ครับผม
ให้มันสามารถคุยกันแบบครอบครัวมันคือครอบครัวเราไม่ได้ต้องการเอาเขามาเป็น backup แต่เขาคือเพื่อนเขาคือสมาชิกในวงของเรา
อยากให้เป็นทีมเดียวกัน
ใช่ครับ
ครับผม
ก็เลยชวนว่า พี่เวลาซ้อมแล้วถ่ายวิดีโอเนี่ยพวกเราชอบเกรง เราเปลี่ยนใหม่แล้วกันพี่
ยังไง
เราถอดเสื้อผ้าออกหมดเลย
ถอดเสื้อผ้าหมดเลย
ใช่
ผมว่ามันจะยิ่งเก่งนะ เราถอดเสื้อผ้าซ้อมมัน
จบ
อย่างนั้นหรือเปล่าอย่างนั้นหรือเปล่า
คือเพลงแรกสองเพลงเนี่ยผมก็เกรงอยู่
ครับ
แต่พอเพลงที่3เนี่ย feel มันเริ่มมาแล้ว
ครับ
เพราะว่าแอร์ที่เย็น
ครับ
ครับที่มันชอนไชตามร่างกายของเราแล้วเราก็
แล้วเหลือแค่บิกินี่ตัวเดียว
ใช่ครับคือ
มันเริ่มรู้สึกโอเคแล้ว
feel มันเริ่มมา
นะครับมีวิธีการนะฮะทำให้วงเนี่ยสนิทกันแบบแปลกๆด้วย
เออ ครับ
นะครับแล้วตอนนี้ได้ข่าวว่ามีซิงเกิลออกมาใหม่ด้วย
อ่า
หลังจากที่ปล่อยเพลงแรกมาก็โด่งดังดังโด่งกันไป
ครับ
ชื่อเพลงอะไรครับซิงเกิลที่2
จะหยุดเวลาได้ไหม
ครับ
ครับ
ครับก็คือตอนแรกเรากะว่าจะปล่อยเป็นเพลงเร็วแต่ว่าพอดีมีแฟนคลับที่อยู่ชัยภูมิ
ครับ
ครับ
คุณแม่เขาส่งจดหมายมาบอกว่าน้องเขาอยากฟังเพลงช้าของวงเราน้องเขาป่วย ใช่ป่วยเป็นมะเร็ง
ครับ
ครับแล้วเราก็อยากไปหาอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าผมไปไม่ได้
ครับผม ฮะ
เพราะว่าทำงานทุกวันก็เลยใช้วิธีโทรหาเขา
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เล่าให้กับทีมงานของอัพจีฟังกับวงฟัง
ฮะ
ก็เลยได้พี่ตุ๊กวรัชยาเนี่ยแต่งเพลงนี้ขึ้นมา
ครับผม
เปรียบเทียบเกี่ยวกับเรื่องของช่วงเวลาดีๆที่มันเหลือน้อยโดยที่เปรียบเทียบว่าพอจะมีนาฬิกาเรือนไหนไหมที่จะหยุดเวลานั้นไม่ให้มันมาถึง
มีที่มาที่ไป
เป็นที่มาของจะหยุดเวลาได้ไหม
ใช่แล้วครับเอาความหมายดีมากนะฮะ
นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะใครที่รักโตโน่จริงๆต้องเข้าไปดูเพราะว่าตอนนี้ MV เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับเพิ่งปล่อยได้
ให้ชมได้แล้ว
ครับครับ
นะคะไหนๆ